สื่ออังกฤษยืนยันแมนซิตี้เจอข่าวร้ายล่าสุดก่อนดวลลิเวอร์พูลศึกพรีเมียร์ลีก สื่ออังกฤษยืนยันข่าวร้ายของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนมีคิวดวลเดือดลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ The Athletic สื่อดังของอังกฤษตีข่าวมาเตโอโควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องพัก 3 สัปดาห์หลังมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา ทั้งนี้อาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้โควาซิชต้องตัดสินใจถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติโครเอเชียในเกมที่จะพบกับลัตเวียในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน รวมไปถึงเกมที่จะพบกับอาร์เมเนียวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้อีกด้วย สำหรับโควาซิชกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อรอเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมโดยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โควาซิชเจ็บที่บริเวณดังกล่าวเพราะการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาเคยเกิดขึ้นมากับเขาแล้วเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบิ๊กแมตช์ที่จะพบกับลิเวอร์พูลในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะไม่สามารถใช้งานโควาซิชได้อย่างแน่นอน กระทบต่อเนื่องเอเวอร์ตันอาจต้องขายสนามใหม่หากตกชั้น ทอฟฟี่สีน้ำเงินอาจจำเป็นต้องขายสนามแห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างหากตกชั้นในฤดูกาลนี้
ที่กำลัง
เดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเอเวอร์ตันอาจจำเป็นต้องขายสนามแห่งใหม่หากทีมตกชั้นในฤดูกาลนี้ ทอฟฟี่สีน้ำเงินถูกพรีเมียร์ลีกตรวจสอบบัญชีของสโมสรและพบว่ามีการขาดทุนไปถึง 372 ล้านปอนด์ในช่วง 3 ปีหลังสุดซึ่งมากกว่าเกณฑ์ที่พรีเมียร์ลีกกำหนดไว้ถึง 250 ล้านปอนด์เลยทีเดียวด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงถูกพรีเมียร์ลีกลงโทษด้วยการตัดถึง 10 แต้มโดยมีผลทันทีซึ่งจะส่งผลให้พวกเขาหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นอันดับ
เขา
19 จากเดิมที่รั้งอยู่ที่อันดับ 14 โดยสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าหากไม่สามารถรอดพ้นการตกชั้นในฤดูกาลนี้ได้เอเวอร์ตันจะต้องขายสนามใหม่ที่สร้างในบริเวณพื้นที่อู่เรือ บาร์มี่บัวซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในฤดูกาล 2024-2025 เพื่อระดมทุนและสโมสรต้องใช้งานในฐานะผู้เช่าสนามแทน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเบิร์นลีย์ ลีดยูไนเต็ด และเลสเตอร์ 3 ทีมที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วกำลังจะวางแผนฟ้องร้องทอฟฟี่เป็นเงิน 300 ล้านปอนด์อีกด้วย อย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันได้ออกแถลงการแสดงความผิดหวังต่อคำตัดสินของพรีเมียร์ลีกและเตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อไป